ค่ะสวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือนะคะ วันนี้นะคะเรามาสอนแบบตัวต่อตัวจับมือทำนะคะ กับดรฝน
ขอบคุณค่ะ
นะคะ คอร์สตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือแล้วก็สร้างรายได้ด้วย YouTube นะคะ เป็นไงบ้างคะดรฝนมาเรียนวันนี้คอร์สแบบตัวต่อตัวจับมือทำ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อุ้มมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาสอนให้นะคะ เพราะว่าจากเดิมเลยที่ทำไม่เป็นเลยเนาะเพราะตอนแรกเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยที่จะเรียนเนี่ยก็เราก็คิดอยู่แล้วว่าเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยี ถ้าสมมติณวันนี้เรายังทำไม่เป็นอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราจะกลายเป็นคนที่ตกยุคล้าสมัยนะคะ แล้วก็ยิ่งเราอยู่ในอาชีพนี้ด้วยอะค่ะอาจารย์อุ้มเราก็ต้องเรียน วันนี้ก็ชอบมากในสิ่งที่อาจารย์อุ้มได้สอนก็คือตอนแรกที่อาจารย์อุ้มสอนให้ตัดต่อคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ในตัว
มาสเตอร์ค่ะ
KineMaster โอ้ตัวนี้แบบเยี่ยมมากนะคะ ตอนแรกเราก็คือพยายามเข้าหลายครั้งแล้วค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับเข้าแล้วแล้วทำแล้วเรารู้สึกว่ามันใช้งานยาก แต่พอได้เรียนจากอาจารย์อุ้มแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันแค่นี้เองเหรอแล้วแล้วมันดีมากเลยนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่เพราะเรามีทริคเทคนิคอะไรต่าง
ใช่ แล้วอีกอย่างคืออาจารย์ใช้ภาษาในการสอนที่แบบง่ายมากค่ะ แล้วก็อีกอันนึงตัว ที่มาทำปกด้วย
ๆอืม
Canva โอ้อันนี้บอกเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดที่สุดเลยค่ะ คือทำให้ทุกอย่างดูง่าย เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เวลาจะทำปกสักอันนึง จะทำปกสักอันนึงอ่ะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องไปใช้ตัว Illustrator ใช่ไหม
อืม
ตัว Photoshop ใช่ไหม
Photoshop
หรือบางทีเราใช้ตัว PowerPoint เราใช้ทำเป็น คือมันมีขั้นตอนที่หลายขั้นตอน แล้วอีกอย่างบางครั้งอะค่ะ เราออกแบบไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าหลายๆงานอะ เราออกแบบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราไม่มีไอเดียเราขาดไอเดีย
อืม
แล้วรู้สึกว่าเราทำแบบซ้ำๆ เราทำภาพโปสเตอร์ออกมาคนละงานก็จริงอะแต่มันเหมือนกับให้
อืม
feel ที่รู้ว่า ซ้ำอะอาจารย์ แต่พอมาใช้ Canva อาจารย์ โห มีแบบ
ไอเดียปูดปาด <laughs>
ไอเดีย โอ้กระฉูดมากเลย ต้องแบบขอบคุณที่ทำให้ได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยเป็นนะคะ
อืม
แล้วก็ทริคดีๆ
ค่ะแล้วก็ช่วยช่วยให้เราประหยัดเวลานะคะสำหรับเหมาะมากสำหรับยุคสมัยนี้ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำพวกนี้สำหรับวันนี้อุ้มก็ ดีใจนะคะยินดีมากๆเอาเหรอยังไม่จบเหรอเอาเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน มีอันหนึ่ง อันสุดท้าย YouTube นะคะ YouTube ที่ว่าเปิดช่อง
เอาเหรออ๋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 อ
YouTube
อืมอืม
อันนี้ก็ ขอบคุณที่สอนทำตั้งแต่สมัคร YouTube ทำโปรเอาปกที่เราเรียนมาทำเนาะ
อืมอืม
จนทำสอนจนสร้างรายได้ว่ามีวิธีการทำยังไงอัปโหลด
อัปโหลดอัปโหลดคลิปอืมเปลี่ยนปกช่องเปลี่ยนปกคลิป
อย่างเงี้ย ต่อไปนี้ก็ ก็เดี๋ยวอาจารย์อุ้มจะได้เห็นผลงานนะคะ
งาน
ของลูกศิษย์คนนี้
อื
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะก็วันนี้นะอุ้มก็มีความยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มา ช่วยดรฝนนะคะให้สามารถนะคะนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดพัฒนาเนาะเพราะมันแบบว่าอย่างที่บอกว่าสมัยเนี้ยยุคนี้มันมันสำคัญ
เทคโนโลยี
ใช่เราไปสามารถต่อยอดทั้งใน
<clears throat>
อาชีพหลักของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ไปต่อยอดในอาชีพที่เราอยากจะ
อ่า
ทำในอนาคตได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายุคนี้เราต้องเล่นกับสื่อ
ค่ะโอเคก็ดีใจมากๆที่ได้มาก็มีอะไรก็สามารถปรึกษาได้ตลอดเลยสอบถามได้ตลอด
ค่ะ เอออาจารย์อุ้มค่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าหลังจากนี้ค่ะถ้าฝนมีปัญหาค่ะเวลาที่ฝนทำอาจจะตัดต่อวิดีโอหรือทำภาพทำอะไรถ้าฝนมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะฝนลงคอร์สไปกับอาจารย์อุ้มแล้วเนี่ยฝนสามารถที่จะปรึกษาอาจารย์อุ้มได้
ได้สามารถหลังเรียนนะคะสามารถปรึกษาได้ตลอดเลยหลังเรียนจบ <laughs> ได้เลยเพราะว่านี่ก็นอนดึก
ตลอดเวลา ขออนุญาตโทรไปดึกๆนี้จะได้ไหมคะ อ๋อค่ะขอบคุณมากๆอืมขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> สายนอนดึกโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวรอติดตามช่องช่องอะไรนะคะช่อง
ฝากไว้ด้วยนะคะ ด็อกเตอร์ดักค่ะแล้ว
อ่า
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดนะคะคลิปดีๆจากช่องดร.ดักของดร.ฝนค่ะ